กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เออวิว วิววิว วิววิววิว
เอด้าทำอะไรลูก ดูเขามองมองลอด <laughs> ตาก็ติ้วหนึ่งเนี่ย ไหนหนูจะทำอะไรคะ หนูจะโมล่าเหรอ หนูจะโมล่าให้พิงกี้เหรอ ไหนโมล่าให้พิงกี้หน่อยเหมือนมาม่าโมล่าไงสมิสมิงแก้วสมิงแก้วพิงกี้ให้หน่อย แต่งหน้าแต่งหน้าพิงกี้หน่อยเหรอ แล้วคนนี้อ่ะ คนนี้เนี่ย อะไรเนี่ยดูติเนี่ย มีที่นั่งให้กับแขกบ้านแขกเมืองไหมเนี่ยฮะ เฮ้ย ที่นั่งเล่นก็ไม่มี ทำอะไร พอวินทำอะไรโมล่าให้แบล็กกี้เหรอ โอ้โห ทำไมเข้าไปในลูกกระตาแบล็กกี้อ่ะ เดี๋ยวแบล็กกี้ก็เจ็บตาหรอก เอาคนสวย
อ่ะ อ่ะ
อ่ะ ทำไง ทำไงคะ
สีบลูนอยู่ไหน
ไปไหนคะคุณ
สีบลูน
เออเออทำไมวิ่งไปไกลยังอ่ะ
พี่กี้ พี่กี้บ๊อบบี้อันไหน บ๊อบบี้อันนี้
อ้าวบ๊อบบี้เหยียบอันนั้นแล้วมันก็แตกแล้วเตะ
เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ สวยสวย ไม่ต้องโหลับเลยจี
เดี๋ยวได้พิงกี้มาโมล่าพิงกี้มา เอาโมล่าตรงนี้มามาฟลิปตาให้ มามาฟลิปโอ้ยตายแล้วพิงกี้ตกโอ้ยพิงกี้ตื่นเลย ไหนโมล่าพิงกี้หน่อย
เดี๋ยว
ต้องวิ่งไปไหนต้องวิ่งไปไหนไปเอาสีที่ไหนคะ เออต้องไปเอาสีตรงนั้นโอเค โอเคมาแล้วคอมคอมคอมโอ้โหอ้อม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 
ไปเก็บตก
ตกเหรอ
ไม่ อันนี้ของพาวิน
พี่วินคะ มันเดียร่ากันได้ค่ะมันไม่มีของใครทั้งนั้นน่ะ พอยัง พอยัง
ตัว
ผ้าอยู่ไหนเนี่ยผ้าเอาไปซัก
ตัว ตัว ตัว
ใครจะโซว่า
ตัว
ใครจะโซว่ามันมีที่นอนที่ไหนคะเนี่ยฮะ ฮะใครจะโซว่ามันมีที่นอนที่ไหนคะเนี่ย ฮะ มีแต่ของเล่นเต็มไปหมดเอด้าทำไร เอด้าทำไร
มีแต่ของเล่นเต็มไปหมด
เออ แล้วจะนอนได้ไงมีแต่ของเล่น ไม่มีใครเก็บของเลยอ่ะฮะ เอด้าออกกำลังกายเหรอแชร์นะเดี๋ยว มอรันยิ้มป่ะเอด้าทำมอรันยิ้มป่ะ ยิ้มป่ะ เออยิ้มป่ะ
มามามาแล้ว
แอ มันจะต้องอะไรอย่างเดียวกันตลอดมันเป็นอะไรฮะ
แบะแบะแบะ
อ้าวเชสหาย
แบะแบะ
เชสหาย
แบะแบะแบะ เชฟ เชฟ เชฟอยู่นู่น อยู่นี่ อ๋อ อ๋อ ใช่ ใช่
อ่านี่เดี๋ยวโดนนี้ต้องเก็บก่อนเดี๋ยวฮบป้าโดนแล้วเจ็บเลือดออกเลยนะ อันนั้นด้วยอ่ะคลอสซ่าน่ะอ่ะใครจะนอน
ฮปะฮปะ
ว้า
อืม
มันฮบป้าตรงไหนอะฮะโอ้ยขี้โมกีลายไหลกันอีกแล้ว
ตรงนี้ อ่ะมานี่ มาฮปะตรงนี้ ใช่ไหม ไอ้เจ้าของ ไม่
อย่าดึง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 ทำทีละคนโอเค
มันจะทำทำจะ
ต่อไปต่อไปเวมสตูอ่ะเอดัสตู
ทำ
เมื่อกี้พาวินฮปป้าแล้วต่อไปเอดัสตู อ่ะเอดาเอทโฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวเข่าโดนขอบอ่ะ อ่ะพาวินอ่ะ
เอ็ด้ามาฮปะตรงนี้ไหม เออเอ็ด้ามาฮปะตรงนี้จ้ะมาเจอแล้ว
มันจะเย็กอะไรมันจะเย็กอะไรมันจะเย็กอะฮะ
พันจะนอน
บอกน้องดีๆ
พันจะเอาข่มที่ข่ม
โน่นอยู่โน่น
อยู่นี่ชินเดล่ะ
หนังสือพังหมดแล้วเนี่ย
เอ๊ะพังหมด
นอนสองคนได้ค่ะตรงนี้นอนสองคนได้ค่ะเอาเก็บ
เอ้า ทำไมมันอยู่นี่
นี่ไงต้องเปิดด้านนี้อันไหนข้างหน้าเนี่ย อ่ะไอ้ด้าทำอะไรโอป้าโฮป้าโฮป้า
ไม่เขาก็ใส่พาวิน
ไม่โดนหรอกนะ อ่ะโฮป้าเร็วจะโฮป้าก็โฮป้าเร็วพี่พอบินเขาจะนอนเร็วๆเอ็ดโฟ
เพี้ย
tre
ฮุบะ
โอ้
มานี่
พอแล้ว เจ็บเปล่า
ดูดูเจ็บ
เจ็บเปล่า
ไม่รู้จัก
อ้าวพาวินเขาจะนอนแล้วไม่ต้องฮบป้าแล้ว ไหนพาวินจะนอนไงไหนทำที่นอนไง
ความต้องปูผ้ากูมันไม่ปูป้า ใส่พาวิน ของป้า ของป้า ของป้าให้จู
อันนั้น underlag อันนั้นเป็น underlag
เนี่ยอมเจียว
เออ
เนี่ยอมเจียว
เออ
เนี่ยอมเจียว
เออ underlag
ไม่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 
น้องไม่ได้ฮบป้าน้องไม่ได้ฮบป้าน้องจะยืนเฉยๆค่ะพาวินจะนอนก็นอนไปสิ
เนี่ยพี่
เออนอนไปสิ
เนี่ยคุก
เอด้าแค่ยืนเฉยๆอ่ะเสร็จหรือยังเอด้านั่งเฉยๆนะอ่ะ
ไอ้หนู
มันหลายท่าจังเลยอ่ะเสร็จยัง
เอาเลย เอาเลย
อืม ไปแฟดิก
อุ้ย เอ้ยให้ดูเหรอแล้วกุ๊กปี ปีเอ้ยสองตัว
อะไรสองตัว
ปี
เออ โอเคไปละบายบา
ให้จะนอนก่อน
ยพอละ เออนอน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 เออนอนอย่างเงี้ยโอเคเอาเวียนนอนแล้วนอนหลับฝันดีค่ะ
นอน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  นอนนอนสวัสดีค่ะ